เฮ้ย เฮ้ย เป็นเครื่องใหม่มา อุ้ยฟิวส์ใหม่ ฮัลโหล คุณนะ ของเก่ายังเล่นไม่ครบเลย อันใหม่มาอีกแล้วอ่ะ ทุกคนคะ คือตอนนี้แจงอ่ะเข้าเซิร์ฟมาแล้ว แต่ประเด็นก็คืออะไรรู้ปะ คือ
อะไร
มันเข้าเซิร์ฟสาธารณะอย่างเดียวค่ะ มันเข้าเซิร์ฟแบบส่วนตัวไม่ได้ แล้วตอนนี้บ้านแจงโดนบุกแบบโดนยำอ่ะ
ไม่ต้องกังวล พวกเราทีมผู้ปกครองมาแล้ว
<laughs> พี่ช่วยแจงหน่อย
<chuckles>
คือเดี๋ยวมันจะมีตัวที่แบบ
เฮ้ยแล้วพี่เข้าไม่ได้ มันติดวันไลน์ไอ้จอ
ไม่เป็นไรรอก่อนรอก่อน ตอนนี้แจงยังได้อยู่ พี่ต่อคิวไว้ ตอนนี้ของแจงประมาณร้อยเอ่อร้อยร้อยวิยังปิดบ้านได้อยู่ แต่ถ้าใครมาปุ๊บมาขโมยของแจงเท่านั้นอะจบ
โอเค โอเค พี่ พี่มาละ
โอเคมามามา
พี่หนึ่งลาย
เดี๋ยวไหนดูดิอืม
เข้าไม่ได้
โอ้โห บ้านแต่ละคนก็คือแบบ secret ฉ่ำอะคือณตอนนี้นะคะ สิ่งที่เราต้องทำอะก็คือเราจะต้องดูไว้ว่าการอัปเดตรอบเนี้ยเขามีตัวของ Craft Machine มาใหม่ แต่ว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนเข้าบ้านเนี่ย เราก็ไม่ได้รีวิวสักทีอะ
คือจะบอกว่าไม่ใช่แค่เกมนี้เกมเดียวนะเกมอื่นเซิร์ฟส่วนตัวก็สร้างเข้าไม่ได้ครับ
Okay.
น่าจะเป็นเพราะ Roblox มันล่มนะ เพราะว่าตอนนี้แบบคนเข้ามาเล่นอะเยอะมาก
ใช่ แล้วเซิร์ฟส่วนตัวก็คือเข้าไม่ได้เลยนะคะ แต่ประเด็นคือบ้านตรงข้ามแจงเนี่ยน่าน่าขโมยมาก อ้าวเขาไปแล้ว
ต่อคิวอยู่หนึ่งคิวครับ
โอเค
เฮ้ย มาแล้ว องครักษ์พิทิกพิทิกอะไรนะพิชิก
พี่ทัก
ออกไปเลย
โห
อย่ายุ่งกับเพื่อนฉัน ออกไป ออกไป พี่เอง
<laughs> แล้วคือดูมันใส่หัวโกรธมาด้วยโคตรห่า
กด
คือถามหน่อย รอบนี้ที่เขาอัปเดตมาก็คือมีแค่ มีแค่นี้เหรอ
ได้โปรดให้หนึ่ง
ฮะ
ให้หนึ่งบ้าอะไรมีอยู่หนึ่งร้อยบาท ไป
<laughs> อย่ามายุ่ง
มีอยู่บาทเดียว
ออกไป
ดูดูเงินในบัญชีด้วย ตอนนี้มีร้อยบาทถ้วนเนี่ยจะเอาอะไร
คือจะบอกว่าตัวหลักของพี่แป้งน่ะตัวสล็อตน่ะก็คือบ้านสามชั้นแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าสามชั้นนั้นก็คือเต็มไปด้วยของของแจงแล้วก็คือของของตัวของสล็อตเองด้วยและตอนนี้ก็คือแบบต้องออกไปแล้วเพราะว่ามันอยู่ไม่ได้เลยไม่งั้นเราแบบจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยจริงๆนะคะคือตอนนี้มันมีเครื่องใหม่เข้ามานะคะเครื่องนี้มันจะมีชื่อว่า
จะเอาอะไรก่อน
Craft Machine อันนี้เนี่ยพอเราเข้าไปดูนะทุกคนใครเข้าบ้านแจงอีกแล้วอะ
ไม่มีเนี่ยเฮ้ยไม่หมดเฮ้ย
ไม่มี ไม่มี มีเหรอ
เฮ้ยหมดหมดเลยเหรออ๋อมีเอ้า
มันอยู่ไหนอะไม่เห็นจะมีอะไรเลยสักอย่างเลยไอจอ
ไม่มี
อยู่ชั้นสาม
ไม่มี เจนได้ยินเสียงคนเข้าบ้านเฉยๆ
ผมมีชั้นสามโอเค
อ่ะมาดูต่อนะคะ Craft Machine อันนี้เขาจะ refresh ทุกๆสิบห้านาทีพอเราเข้าไปปุ๊บมันจะมีตัวเยอะมากนะคะนี่เป็นตัวใหม่นะทุกคน Bandito Asolito แล้วก็มีทิลิทิกาลิกาทิลิลิกาลาโก
อะไรนะอาริกาโต
อาริกาโต
เป็นตัวไก่ค่ะไก่แล้วก็อยู่กับอะไรคล้ายๆกับพัดลมแอร์แล้วก็จะมีบรูโตเกีย ลูโตเป็นคล้ายๆกับรถแท็กเตอร์นะคะ แล้วก็จะมีลาสคาปูชิน่าอันเนี้ยน่าสนใจมากต้องใช้ตัวบัลเล่ของคาปูชิน่าสองตัว แล้วก็ตาลาลิต้าตาลาล่าสองตัวนะคะ อันนี้แจงมีเดี๋ยวค่อยไปทำตอนที่เซิร์ฟส่วนตัวเข้าได้ละกัน พี่แจงอยากได้ตัวเนี้ย
ยังไง
ตอนนี้แจงอยู่บ้านคนอื่นเขา
ไหนไหน
นี่นี่นี่พี่เห็น
นี่นี่บ้านข้าง
พี่จัดการให้
พี่เห็นข้างๆป่ะมันเป็นฉลามตัวสีชมพูพี่เห็นปะ
ๆบาร์บี้บาร์บี้บาร์
อื
เออเนี่ยฉลามสีชมพูอะแล้วแจง
บี้บาร์บี้
ม
อยู่ข้างบ้านมันเลยเนี่ย
อืมเห็นอยู่ฉลามคู่รักอย่างนั้นเหรอ
อุ๊ยแปดสิบแปดวิ
อย่าแหลมอย่าเพิ่งแหลมขนาดนี้สิแหลมเกิน
โอ้ยลืมเติม Robux ใช้กับกูกันเล่นหมดแล้ว
เว้ย
ไอ้ไอ้ไอ้บาร์บี้นี่มาขอกิฟวันนี่
ไม่ให้
แต่บ้านจะบอกว่าบ้านบาร์บี้เนี่ยไม่ใช่ไม่มีอะไรนะบ้านบาร์บี้ก็มีของนะ
พี่กิตพี่กิต พี่กิต พี่กิตปลดล็อกฐานให้หน่อยดิ
ฮะ ตัวนี้พี่ก็ไม่มีตังค์
เฮ้ยเฮ้ย เอามันมาแล้วมันเข้า
ตัวนี้พี่พอใช้
เฮ้ยนี่มันของบ้านของบาร์บี้มันคือบ้านของบาร์บี้
มาแล้ว ไม่เอาอะเจนจะเอาอะเจนจะเอาเจนจะเอาอะ
นั่นมันรู้ว่าเราจะขโมย มันรู้ว่าเราจะขโมย
เจนไม่ให้คืนด้วยบาร์บี้
ขอโทษนะบาร์บี้ฉันขอปลดล็อกชั้นสองของเธอได้หรือเปล่า
ขอได้ไหมบาร์บี้เราขอเถอะ
บาร์บี้ฉันขอโทษนะเพื่อนฉันอยากได้
เราต้องเฮ้ยมันตั้งเครื่องมันตั้งเครื่องแล้ว
บาร์บี้ฉันขอโทษออกมาไอ้จอ
เร็ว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 
ว้า
พี่รับเอง
เร็วเร็วเร็ว
ยว้าย
พี่รับเองไปไป
เย้
พี่รับเอง
วู้ฮู้เป็นครั้งแรกนะทุกคนเป็นครั้งแรกที่แจงได้มาเล่น
บาร์บี้
Steal a Brainrot กับเพื่อนนะคะสนุกมาก
เฮ้ยฉันจะจะขอจะขอไปแอบในบ้านใครสักคนหนึ่งก่อนนะฉันอายฉันเขิน
เขินทำไมอ่ะเราทำถูกแล้วเราต้องทำแบบนี้แหละ นี่เราได้แล้วนะคะตัวคือจริงๆอ่ะแจงอ่ะไม่ได้อยากขโมยเขานะแต่ว่าไอ้ตาลาลิตาตาลาล่ามันจะเป็นกับ quest ที่มันกำลังจะมีไงมันเป็นตัวรวมไงเพราะฉะนั้นเราจะเอาตัวนี้มาก่อนนะคะเพราะว่าแจงไม่แน่ใจว่าอีกตัวนึงของแจงมันจะมีตาลาลิตาตาลาล่าหรือเปล่าโอเคค่ะทุกคนวันนี้อัปเดตคือน้อยมากจริงๆอ่ะมันแทบไม่มีอะไรเลยนะคะแล้วก็เข้าเซิร์ฟส่วนตัวไม่ได้ด้วยก็ตื่นเต้นดีแต่ว่าแอดมินน่าจะน่าจะนอนแล้วมั้งคือแบบทำไมมันเงียบจังอัปเดตรอบนี้บาร์บี้เราไม่ให้เธอคืนหรอกนะออกไปเลยอันนี้ของเราแล้วมันเป็นของเรา
ออกไปเลยบาร์บี้ ขอให้เพื่อน
เมื่อกี้
แล้ว
ฉันเถอะนะเพื่อนฉันรีวิวอ่ะ
เออ
เมื่อกี้ไม่ใช่บาร์บี้ Jubjang เมื่อกี้ Jubjang ตีแป้ง
อ๋ออ๋อขอโทษขอโทษ
เออจริงอันนี้อันนี้ไม่บาร์บี้อันนี้ฉันเอง
แค่หน้าตาคล้ายกันเฉย
ตัวมันไม่ชินอะแล้วคือวันนี้มัน delay เราบอกดาวอะป่ะเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนตอนนี้เรารู้แล้วมันมี craft machine มาใหม่เดี๋ยวเราออกก่อนละกันเผื่อมันเข้าเซิร์ฟส่วนตัวได้แล้วค่อยมาอีกทีนึงแล้วกันเนาะเฮ้ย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 มันจะมีของมาเหรอไหนไหนไหน
ไอ้เขา
เกิดอะไรกันเกิดอะไรกัน
เฮ้ยตาลาตาตาลาล่ามา
เอามา
เอาแจงเอามาแล้วแจงเอามาแล้ว
เอามา
เฮ้ยเอามา
เฮ้ยมันออกไปแล้วอย่า
แจงเอาแล้วแจงเอาแล้วแจงเอาแล้ว
หยุดหยุด
ช่วยกันฟันหน่อยช่วยกันฟันหน่อย
ไป Jubjang ฉันจะปกป้องเธอฉันจะปกป้องเธอ
เอามา ไม่ให้เว้ยเอาถั่วเอาถั่วออกไปเอาถั่วออกไป
อย่า
ออกไปอย่าไปยุ่งกับของเขา
เงินสดไม่พอเงินสดไม่พอแต่จะตีคนอื่นให้
มาดิ
ไอ้วดอะไอ้วด
ออกไป
โอ๊
ออกไปอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับของเราโอ๊ยพี่กิตนี่แจงเอง
ย โอ๊ ย อย่าตีกันเองอย่าตีกันเองไปไปไปไอ้โจ
อ่ะ
มันหายตัวมันหายตัวมันหายตัวอยู่พี่มันหายตัวอยู่มีให้โว้ย
ตีไอ้โจตี โอเคนะพี่พี่ตีรัวๆพี่ตีรอบๆพี่ตีรอบๆ
นี่ ไอ้มันมีเครื่องยิงมันมีเครื่องยิง
โอ๊
ไม่ต้องสนตีรอบๆตีรอบๆมันตีรอบๆมัน
ยใช่มันมีเครื่องยิง ไอ้ถั่ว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 ออกไปไอ้ถั่ว
ไอ้ทั่ว
อือ
ไอ้จ้าไอ้ทั่วไอ้ทั่ว
เออ ต้องโดนมือตบต้องโดนมือแจงตบ
อี อี
โอ้ยโดนเพื่อนตบ
อี อี
อยู่ไหน อยู่ไหน
อี
เฮ้ยมีคนขโมยของบ้านแจงพี่ใครเอาไปเอาไปเลยตรงนั้นน่ะ
อี อ้า ไอ้โจ้
อ้า
ไอ้โจ้
อ้า ไอ้ทัวไอ้ทัวมันเอาของบ้านแจง
โอ้ยโอ้ยไปล็อกบ้านก่อนไปล็อกบ้านก่อน
ล็อกไม่ได้ล็อกไม่ได้มันโดนล็อกอยู่มันโดนอุ้ยมันดึงแจงมันดึงแจงพี่ช่วยด้วยฮึบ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 
เฮ้ยเฮ้ย
ล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย อือ
อย่าฉันไม่สน ฉันเคยเล่นออดิชั่นมาก่อนฉันสามารถ เดินแบบไม่มีลิมิต
มา ตีด้วย ตีด้วย
ไปแก
ออกไป
<chuckles>
ออกไป
โอ้ เอา <chuckles>
เอาพึ่งมาใส่ฉันฉันก็ไม่สนใจหรอกนะไปไปไป
เข้าบ้านไปเออนั่นแหละนั่นแหละเข้าบ้านเข้าบ้านไปว้า
ไปไป เข้าบ้านไปเข้าบ้านไป เข้าบ้านไปอ้า
วว้า
yes
วว้า
วู้
ว
วู้
โอ้ยเหนื่อยว่ะป้าทุกคนเราออกเถอะเดี๋ยวเรารอเราบอกเขาจัดการก่อนแล้วกันนั้นเราค่อยเข้ามาใหม่อยู่ไม่ไหวแล้วใจเหนื่อยเกินไป
หมั่นไส้หมั่นไส้ หมั่นไส้
โอ้เหนื่อย
พี่ไปกระ
เหนื่อยออกเหอะ
กระทืบไปถั่วเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
พี่ขอร้องละ พี่เหนื่อย
ปะออก เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เขามีการอัปเดตกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยเราจะมาใช้เครื่อง craft machine กันนะคะและตอนนี้เนี่ยแจงสามารถสร้างได้อีกตัวหนึ่งแล้วอุ้ยเหลือเวลาตั้งสิบสองนาทีแน่ตอนนี้นะคะแจงมีนี่เลยบาเลริน่าคาปูชิน่าสองตัวกับตาลาลิต้าตาลาล่าสองตัวนะคะก็คือฉลามตัวสีชมพูนั่นเองเราจะได้เป็นบาเลริน่าตัวจิ๋วลาสคาปูชินัสนะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่เครื่องกันเลยแต่ก่อนอื่นเนี่ยตอนนี้ที่บ้านของแจงอ่ะมันเต็มอะค่ะนี่ไปก่อนละกันเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอานั้นมาวิ่งไปก่อนบืน อยู่ไหนจ๊ะคนสวยนี่คนสวยอยู่นี่กางแขนกางขาโอ้โหโอ้โหอยู่อึ๊บ steal มาก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเราเอาใส่บ้านนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะใส่ไปที่เครื่อง machine ของเรานั่นเองค่ะมานี่ใส่แล้วตัวที่หนึ่งไป แล้วก็เราจะมีเป็นตาลาลิต้าตาลาล่าอีกนะคะสองตัวเราจะใช้ตัวนี้ก่อนแล้วก็ตัวสีทอง ไปใส่เรียบร้อยอุ้ยตื่นเต้นนะอยากรู้จังว่าบาเลริน่าจิ๋วเนี่ยมันจะออกมาเป็นลักษณะท่าทางยังไงนะคะบาเลริน่าตัวที่สองตอนนี้ขาดอะไรนะตอนนี้ขาดเป็นตาลาลิต้าตาลาล่านะคะเราจะได้เป็นตัว Brainrot God ตัวของบาเลริน่าตัวจิ๋วนะคะไม่รู้ว่าเขาจะมีหางฉลามด้วยเหมือนกันหรือเปล่านะโอ้ยตื่นเต้นมาเลยหยิบมานี่ตอนนี้เจนจะบอกว่าบ้านของแจงอะรกมากนะคะทุกคนเพราะว่าตัวแบบแต่ละตัวที่มันกว่าจะออกมาแจงเก็บไว้หมดเลยอะและตัวสุดท้ายนะคะลาก่อนฮึบครับ สามสิบสอง เอ็ม ไป เอ่อ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux อะ
กดไปเลย
ไปเลยเหรอ ก็ได้
เพื่อการเรียนรู้
หนึ่งสองปึ้งมาแล้วทุกคนมาแล้วหุย
เฮ้ย
หุยหูดูดิมันหมุนด้วยอะมันหมุนมันหมุนเฮ้ยสวยมากทุกคนโอ้โหลาสคาปูชินัสที่มันเป็นตัวเล็กนะคะน่ารักมากตัวนี้เป็นระดับของ Brainrot God นะคะชื่อว่าลาสคาปูชินัสราคาของเขาเนี่ยสามแสิบสองจุดห้า ล้านนะคะ แต่ว่าเขาทำเงินให้เราได้ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ต่อวินาทีนั่นเอง แต่ตัวมันสวยมากยังไงก็ต้องมีไงก็ต้องเก็บอะทุกคนดูดิ ตัวแรกนะคะ เขาแบบกางแขนกางขาแล้วก็หน้ายิ้ม ตัวที่สองก้มหน้านิดหน่อยแต่ก็ยังยิ้มอยู่ และตัวที่สามก็คือหน้าร้องไห้แต่ก็ยังคงเต้นอยู่นะคะ ตัวนี้สวยมากโหเพิ่งเคยได้เลยอะโอเคค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวขอหาตัวก่อนนะคะ เพราะอีกประมาณ ห้า นาทีเครื่องนี้มันก็จะรีแล้วล่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่ ห้า วินาทีสุดท้ายนะคะ ในการทำ craft machine เราจะดูกันว่ารอบนี้เขาจะรีเป็นอะไร เฮ้ย free spin ด้วยแต่เราไม่สนเราดูก่อน เฮ้ย เอ๊ะ เทนโนสทูโซเทอร์โบสี่พัน เฮ้ย เฮ้ย แล้วจิราฟาเซเต้ฉันขายไปแล้ว เฮ้ย แต่ก่อนมันมีโอคาริต้าโอคาร่าค่ะทุกคน อืม แต่อันเนี้ยเราต้องใช้แบบโอคาเลโลโอคาร่าสองตัว ไม่มีอ่ะบอกเลย เฮ้ย ชิมแปนซีนี่มา พี่รันบ้านแจงเต็มซื้อให้หน่อย นี่มาแล้วอีกตัวหนึ่งที่เรารอมานานนะคะทุกคนชิมแปนซินี่บานานินี่อันนี้เราใส่เครื่องได้เลยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้แอบดูแล้วมันมีอยู่นะ ถ้างั้นเราเอาชิมแปนซินี่มาไว้ที่บ้านก่อนเพราะว่าตอนแรกฉันขายตัวทิ้งไปแล้วอะฮึบหลังจากที่เรารอมานานในที่สุดเราก็สร้างได้อีกตัวแล้วหนึ่งนะคะ
อีกตัวแล้วหนึ่งเลยเหรอ
<laughs> ตื่นเต้นไปหน่อยอ่ะไม่ได้หรอ เราจะได้มาเป็นคาราเมโลฟิลเทโลนะคะ เป็นเหมือนน้องหมาอยู่ในกระปุก ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นตัวอะไร ลองดูอ่ะ ปึ้งคาไปเลยเจ็ดสิบเก้า Robux ปึ๊บมาครับผมโอ้โหแสงสีทองว้ายน่ารักมาก อุ้ยอันนี้น่ารักนะเนี่ย
เฮ้ยมันคือหมาอะไรอ่ะ
หมาอยู่ในกระปุกเฮ้ยอันนี้น่ารักอะตัวนี้นะคะชื่อว่าคาราเมโลฟิลเทโลนะคะ เขาเป็นระดับของ Legendary ซึ่งเขาทำเงินให้เรา หนึ่งพัน ต่อวินาทีนะคะ แล้วก็ราคาซื้อขายของเขาก็อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน นั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็ อืมจริงๆถามว่าควรเก็บไหมอยากเก็บก็เก็บได้ แต่ว่าแจงจะไม่เก็บนะคะแจงเอามาเปิดสมุดเฉยๆเพราะว่าตอนนี้ก็คือเขาอยู่ในสมุดแล้วแหละนี่ในสมุดเรียบร้อย แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเรายังขาดอยู่อีกหลายตัวมากๆเลยนะโหแล้วเทอร์โบ สี่พันอะแจงจะบอกว่าจิราฟาเซเลเต้อะแจงก็ขายทิ้งไปหมดแล้วนะคะไอตัวเทอร์โบอะมันก็ยังมีอยู่แหละแต่ต้องมานั่งหาจิราฟาเซเลเต้อีกแล้วกว่ามันจะออกจากสายพานน่าจะใช้เวลานานมากๆเลย ตอนนี้นะคะ Steal a Brainrot แจงพูดตรงๆว่าณเซิร์ฟปกติขโมยกันเดือดมากเพราะแต่ละคนเขาก็อยากเอามาทำตัวที่เขาอยากได้กันไงแล้วคือระดับของเขาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ระดับแบบธรรมดาเนาะมันก็ระดับสูงอยู่เนี่ยแค่แบบมีตัวเทอร์โบจิราฟาเซเลเต้สองตัวเอ้ยเดี๋ยวนะมันได้ secret เลยนี่หว่า
รอและมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ
<laughs> รู้ได้ไงว่าจะร้องเพลงนี้อ่ะ
คิดว่า เป็นช่วงเวลาที่ยืนมานานมาก
<laughs> ขออีกทีนึงดิ
รอและมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ
<laughs> ในที่สุด
กับตาเลลาที่รอมันมานาน
ตอนนี้ Craft Machine รีมาน่าจะรอบที่ห้าแล้วนะคะ แจงรอมาประมาณสองชั่วโมงครึ่งแล้วตอนนี้ไม่รู้ว่ารอบนี้มันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ผ่านไปสองนาทีเราจะมาดูพร้อมๆกัน ลุยว้ามาแล้ ว อันนี้นะคะเราได้เห็นตัว Secret อย่างแน่นอนเลยค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าเราจะมาทำชาลาเลดอนกันนะคะ มันจะต้องใช้ไทโลทาร่านะคะ ทั้งหมด สาม ตัวและนิวเคลียโลไดโนซอโลนะคะ อีกหนึ่งตัวนั่นเองค่ะ ไปเลยดีกว่า เราเข้าเครื่องเลยดีกว่า อุ้ยตื่นเต้นเกินไปหรือเปล่าอ่ะหรือรอมานานเกินเพราะเห็นแล้วมันก็ดีใจไง
เฮ้ยแต่พูดตรงๆคือยังไม่ค่อยเห็นในตัวนี้นะ
ฮะ ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็น เพราะว่าตัวของนิวเคลียร์มันหายาก โชคดีที่เรามีไงไปโอเคเราหยิบมาเลยครับผม อันนี้เป็นตัวที่สองนะคะ อุ้ยตื่นเต้นอะพี่รัน ขอให้มันออกมาแบบสวยจึ้งอะอยากเห็นตัวมากเลยว่ามันจะสวยขนาดไหน
จะไป ขอให้ติดสถานะบึมบึม
เออ เนี่ยแหละมันคือการกลายพันธุ์ของตาไลโลตาลาล่านะคะอุ้ยแต่เราจะเสียตัวนั้นไปจริงๆหรอ ตัวนั้นหายากมากเลยนะ หลายคนยังไม่มีเลยนะคะ ตัวนั้นอะปึ๊บ เอาละค่ะ ตอนนี้ไตโลตาล่าใส่เขาแล้วสามตัวนะคะ เหลือตัวเด่นของเรานั่นก็คือตัวนิวเคลียร์นั่นเองเนาะ ไม่รู้ว่ารอบนี้เนี่ยมันจะต้องใช้เงินเท่าไหร่นะคะ แล้วรอกี่ชั่วโมง โอ้โห
เนี่ยมันบอกแล้ว
ไม่อยากใส่เลยอะอะไรหรอ
มันบอกแล้วว่ารอชั่วโมงครึ่ง
แต่ไม่อยากใส่มันลงไปเลยอะพี่รัน มันสวยมากเลยนะ
เราต้องเสียมันเพื่อตัวที่ดีกว่า
ก็ได้ เจอกันฮึบไปแล้วค่ะนิวเคลียร์โลไดโนเสาร์โล
จัด ไปใช้เกม
เราจะมาดูนะคะว่าเออ สาม บี แพงอยู่นะเนี่ย <laughs> แสดงว่าตัวนี้มันจะต้องดีมากแน่ๆเลยทุกคน มา เรามาลุ้นพร้อมๆกันนะคะ กดไป ลาก่อนนิวเคลียร์โลคือโหพี่รันสองเก้าเก้าเลยนะ มาแล้ว มาแล้วตัว secret เฮ้ยโหมันติดทองไงเนี้ยโคตรสวยอะทุกคนมันเลื้อยด้วยอะดูดิ ตัวอย่างสวยอะมาดูมาดูมาดู
มือโคตรเจ๋งอ่ะ
ติดทองเฉยเลย ตอนแรกนึกว่าจะออกมาเป็นตัวแบบเปล่าๆนะคะ สรุปติดทองมาด้วยค่ะสวยมากทุกคนดูดิ แล้วมันสร้างเงินให้เราได้เยอะมากแน่ๆนะคะ หน้าตาเขาดุมากเพราะว่ามันเป็นฉลามผสมไดโนเสาร์แล้วก็เป็นตัวแบบนิวเคลียร์ด้วยไง
อืม
อันนี้คือฉลามไดโนเสาร์นะ ขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเจนจะเอาไปเก็บข้างบนนะคะ ตัวนี้น่าจะต้องเป็นตัวที่แบบดูแลเป็นอย่างดียังลบนี่ทิ้งเลย ลอสตุงตุงตุงซิโตนเนี่ย เราต้องเก็บไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะมีตัวที่มันจะต้องใช้ลอสตุงตุงตุงซิโตนด้วยก่อนอันนี้เราก็เห็นกันไปแล้วเนาะ ซึ่งตัวนั้นน่ะน่าสนใจมากๆเลย เดี๋ยวเราจะลองทำแต่ต้องรอเครื่องมันแบบกลับมาอีกทีนึงอะแต่ตอนนี้นะคะ เรามีตัว secret แล้วเราทุกคนดูราคามันดิ ราคามันอะราคาซื้อ สาม บี นะคะ สาม billion แล้วก็มันสร้างเงินให้เราเนี่ย สามสิบสี่จุดสาม ล้านต่อวินาทีนะคะ ดูเงินมันขึ้นดิ ปื๊บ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 
นี่ขนาดไม่ติดสถานะนะ
ใช่ ไม่ติดสถานะแต่มันยังดีตรงที่ว่ามันเป็นโกไง แต่อยากเห็นสีปกติเหมือนกันนะว่าแบบสีปกติมันจะเป็นยังไง แต่ไม่เป็นไรค่ะ ได้โกมาก็ดีแหละ โอ้ เสียดายมันน่าจะติดลุงนะพี่รันเนาะ โลภซะงั้น
ใช่ ติดเพชรก็ได้หรือติดกาแล็กซี่ก็ได้
อืม โอ้ย ในที่สุดนะคะ เราก็ได้ตัว secret มาสักที แล้วเป็นตัว secret ตัวใหม่ด้วยอะเราเปิดในสมุด index เลยนะคะ แล้วก็ไปดูที่ระดับโก นี่ไงเจอแล้วจริงๆด้วยทาราดอนนะคะรอบข้างเนี่ยคือยังไม่ได้ตัวอะไรมาเลยแต่ทาราดอนเราได้มาแล้วนะคะทุกคนแล้วเป็นตัวที่แจงรู้สึกว่าสำหรับ patch เนี้ยแจงว่ามันก็หายากแล้วแจงก็ชอบมากๆด้วยเพราะว่ามันจะมีสักกี่คนที่มันจะมีไดโนเสาร์เครื่องบินอันนั้นน่ะแต่ว่าเราคือหนึ่งในนั้นไงพี่รัน
ใช่คือเนื้อเสาไอ้เครื่องบินมันหายากแล้วนะ
เออมันหายากจริงๆมันมันไม่สามารถแบบหาได้แล้วอะโชคดีที่เราเรามีเก็บไว้ตัวหนึ่งนะคะทุกคนโอ้กว่าจะได้มา
โอ้ย แล้วมันดูเงินขึ้นดิดูเงินขึ้นดิอย่างไวอ่ะ
ธรรมดาแล้วตอนนี้คือแบบอีกแค่แป๊บเดียวแจงก็จะ rebirth ได้แล้วพร้อมกับใช้อูดินดินดินดุนมาดิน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 ดุน
จัดไป
คือมันต้องใช้เงินเจ็ดทีในการ rebirth นะคะอืมแต่จริงๆแล้วก็ใกล้แล้วแหละเราก็อีกแค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละเราก็จะ
รีเบิร์ต
rebirth ได้แล้วนะคะอัพขั้นต่อไปแจงจะบอกว่าถ้าสมมติว่าเรามีไอตัวพวกนี้เนี่ยยังดูปกติใช่ไหมเราก็แค่เอาไปเข้าเครื่อง craft machine นะคะแค่นั้นแหละตัวใหม่ๆก็มาแล้วและใครอยากดูตัวใหม่ๆตัวอื่นอีกพิมพ์คอมเมนต์มาบอกนะคะเพราะว่ามันยังมีอีกหลายตัวเลยที่เรายังไม่ได้ทำแต่ทาราดอนเนี่ยเราทำให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะคะแล้วจริงๆแล้วตัวสีปกติของเขาจะเป็นตัวสีฟ้าเนาะซึ่งมันสวยมากนะคะและอีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้ทำก็คือโอคาริต้าโอคาร่าตัวนี้เป็นแฟนของโอคาเรโลโอคาร่าเดี๋ยวแจงจะมาทำให้ดูกันนะคะแต่ว่าอาจจะต้องรอก่อนเพราะว่าตัวของฉลามเนี่ยรอบหน้าเราจะต้องไปหาขโมยนะคะเนื่องจากว่าตัวฉลามวาฬนั้นเราโดนขโมยไปหมดแล้วเราจะต้องไปขโมยมันคืนนะคะทุกคนและในครั้งนี้เนี่ยเราก็ได้ทำสำเร็จแล้วนะคะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ โอ้
subscribe ให้กับ Jubjang ด้วยนะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันสำหรับครั้งนี้ Jubjang คงต้องขอตัวลาไปก่อนใครอยากดูตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มานะครั้งนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายวู้ได้มาแล้วมีกันยังอ่ะมีกันยังมีกันยัง <laughs>